โอ้ย
โอ้โห ยาวเป็นตะเบิงปรากฏโต โอ้ พี่น้องมาเบิ่งอาญะเลย คุณน่ะ ของแท้ ของแท้
พญาวันลำพูน
เจ้ามาเบิ่งคนมีกระแสติ เพีย คนมีกระแส เพีย เงาะน้อยเนี่ยเพีย คนมีกระแสเงาะน้อย
บ่มี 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 บ่ต้องเอา บ่มีอยู่แล้ว ไป
ย่าง พุ่นน่ะ
ฟ้อนไปนำ
เออ ยาวเป็นตะเบิง คนมีกระแส โถ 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 ปรากฏตัว
เอาบักนึงตายแล้ว
พี่น้องมาเบิ่งอาญะพุ่นน่ะ
บักนึงตายแล้วบักนึง
พี่น้องมาเบิ่ง ยาวเป็นตะเบิง คนมีกระแส อีกผู้หนึ่งเพียมาเบิ่งเด้อเนี่ย เงาะน้อย มื้อวันที่ 5 สิปล่อยเพลงแล้วเด้อ เสียแด ซ่องหยัง ซ่องหยัง ซ่องเงาะน้อยแม่นบ่
ย่างดีๆ ทั้งย่างทั้งฟ้อนจี้
ฮะ โอ้ย
เอาคือเฮ็ดคือแต่บักนี้ เฮ็ดคือมันกันนะ มึงเฮ็ดคือมันได้บ่นั่น
โอ้ย คนมีกระแสปรากฏตัว พี่น้องมาเบิ่งอาญะพุ่นน่ะ ปาติโท พุ่นน่ะ คนมีกระแสปรากฏโต คนเบิ่งอาญะครับพี่น้อง เวทีกำลัง
มันใหญ่ปะคะ เสาไฟเนี่ยเอาออกไหม
บ่
อยู่ตรงนี้เลยบอก
บ่แม่น เจ้าบังเนี่ย เจ้าต้องย้ายไปพู้นน่ะ
ตรงนี้มันจะบังเนาะ
บังเสา
เออ
งั้นเจ้าก็มานี่
ไม่ หนูนึกว่าจะเอาเสาไฟ
บ่ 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 เพิ่นตั้งแล้ว
พู้นของหนูอยู่พู้น
พู้นน่ะ พู้นน่ะ ว่างๆ พู้นน่ะ ใต้รถพู้นน่ะ เจ้าไปปูพู้นน่ะ
เออ ปูไว้แล้วใต้รถน่ะ
นั่นน่ะ ใต้รถอีกผืนนึงอะน่ะ
เออ ได้อยู่ ได้อยู่น่ะ
ช่องว่างอะน่ะ เอาไปเลยน่ะ
ของหนู ของหนูตรงขวดน้ำใหญ่น่ะ
พอดีเหรอ ของเราอยู่ล่างเลยน่ะ นี่สาดสีเขียวนี่ของไผ เป็นของเฮาบ่
โอ้ย เราตี โอ้ย อันนี้ของเพิ่นปลิวบ่
ปลิวอ่ะ นี่ อันนี้แหละ ตรงนี้แหละปลิว
ตรงนี้บังหน่อยนะครับ
ตรงนี้บังแล้วนี่ ไม่ได้แล้วนี่
ครับ เวทีกำลังวุ่นวาย ปาติโถ ถ่ายรูปหน้าเวทีนำหมู่น่ะ เออ โอ้ย ข้อยเบิ่งเป็นร้อยๆ เที่ยวแล้ว มาเถอะ มันม่วนบ่คือกันแต่ละวันน่ะ แต่ละมื้อม่วนบ่คือกัน กำลังเร่งครับ เวทีกำลังเร่งนะฮะ ยังไงก็ทันแน่นอนครับ เล่น 3 ทุ่มครับ ไม่เอาไล่ทับไว้ ปูไปแล้วก็มาปูทับกัน ทะเลาะกันอีกเด้อเนี่ย เนี่ยมันรื้อไปแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวก็มาทะเลาะกันอีก คุณน่ะ มาตรวจสอบ แม่นบ่ แม่นของเจ้าบ่ เห็นบ่ ต้องหาหยังมาทับเด้อ เดี๋ยวไปนั้นลมพัดปลิวมาทะเลาะกันอีก
สีฟ้าค่ะ
หาเจอบอ เนี่ย ออกแล้วเด้อ
ฮะ ไว้ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> อยู่บ้านนี้บอ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เคยเบิ้งบอหมอลำอ่ะเบิ้งมาหลายแล้ว
เคยเบิ่งเทื่อนึงแล้ว
อ๋อมาเบิ้งอีก
มาเบิ่งอีกจ้ะ
แต่ละมือมวนบ่คือกัน
แมน
แล้วก็ติ๊กน้ำเต้งไว้เลย แต่ของข้าอยู่ใส่ทองรถนั้นหนึ่ง ไม่ใกล้เนาะลุง ไม่ใกล้นะพอดีเนาะ
โอ้ไม่ใกล้หรอกครับพอดีแล้วตรงนี้ครับเห็นตัวพอดีเลย แล้วก็ไม่ต้องแหงน แล้วถ้าไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวคนมายืนขอบเวที
แมน เอาแถวนี้ลาพอดีแล้ว เอานี่มันว่าเฮาไก่ฝน มาเดินเฝ้าศาสตร์
ต้องเอาอะไรมาทับนะครับเดี๋ยวปิว
ทับอยู่ค่ะมีขวดน้ำ
เออ
ของเรามันเป็นสีฝ่าได้สีฝ่าบอลมันว่าง
โอ้ยสาดอัญญะครับ
พอดีเลยนี่
บ่ทับไว้
อันนี้ของคุณครู
บ่ทับไว้เดี๋ยวคุณครู่ เพิ่นแล่นหนีเด้อ ปูให้เพิ่นเด้อปูให้เพิ่นเด้อทับให้เพิ่นเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ